ยิ่งใหญ่อลังการงานออนไลน์ สามสิบ มิถุนายน และ หนึ่ง กรกฎาคมนี้
สบายดีพี่น้องที่ติดตามรับชมรับฟังทางช่องสถานีหมอลำอีสาน รายการคุยข่าวหมอลำ โดยมีหันเมืองยโสมือนี้จะหยิบยกเอาไลฟ์สดของโยโกะศรีสะเกษ ศิลปินตลกหมอลำดังสังกัดหมอลำคณะศิลปินผู้ไทยได้ไลฟ์สดเว้าถึงว่าหมอลำ หมอลำคือหมายหมายถึงพระเอกหมอลำพี่น้อง แก้ผ้าโพสต์ลงโซเชียล บางคนโพสต์ลงทวิตเตอร์ เพื่อหาจุดขายให้กับตัวเองกับแฟนเพลงแฟนคลับแฟนหมอลำ แต่ว่ามันคือดาบสองคม ดังและดับอยู่ในโลกโซเชียล มีผลดีและก็ผลเสีย ไปฟังเบิ่งว่าโยโกะศรีสะเกษ เล่าถึงประสบการณ์ที่ผ่านมาเกี่ยวกับว่าโซเชียลสะท้อนอะไรหลาย ๆ อย่างให้กับพระเอกหมอลำ อยู่ในมุมมืดและก็มุมสว่างวสันวาซึ่งมื้อนี้โยโกะออกมาเว้าถึง เรื่องราวหลาย ๆ เรื่อง โดยโฟกัสมาที่เรื่อง หมอลำแก้ผ้าลงทวิตเตอร์โดยตรง ซึ่งมีเนื้อหาสาระแน่นและก็มากมายให้ข้อคิดอหย่างหลาย ๆ อย่าง ไปฟังเบิงว่าไลฟ์สดที่โยโกะเว้าถึงไปฟังดูไลฟ์สดในคลิปนี้กันเลยค่ะ
ควรสำนึกสำเนียกได้ลูกหัวหน้าเพื่อเอาเงินจ้างได้ลูกและทุกๆวันนี้เหมือนแม่เคยบอกว่า มันเป็นชามันเป็นกอดชาลินมันสามารถดังภายในชั่วข้ามคืน บางเทื่อกับบางเทื่อกับบางเทื่อกับเป็นตาสูนในหัวหน้าคณะอยู่บางเทื่อก็ได้ที่แนมมา ถามว่ากูเห็นแล้วกูคันบ่ใส่กางเกงในมาถ่ายรูปน่ะกูก็คันคือกัน <laughs> แม่ก็คันคือกันแต่เดี๋ยวเข้ามาถ้าในกรณีที่ตัวเองยังสังกัดอยู่ในวงนั้นน่ะ พยายามเอ่อก็ซื้อซื้อนั่นซื้อนี่แล้วก็ลงด้วยชื่อท้ายวงของท่านน่ะ กรุณาอยากอยากอันนี้เป็นขอเป็นกระบอกเสียงให้หัวหน้าคณะหลายๆวงบางเทื่อเพิ่นก็บ่กล้าบอกดอก ก็อยากจะบอกลูกๆว่า ให้เก็บไปในอันนั้นซะถ้าใจกางเกงในให้เห็นเดียมเดียดอีหยังจังซี่ถึงไปว่า อื้อกูก็ชอบใจแหละแต่ว่า มัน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 อืมสิว่าจะได้ละเข้มมันเป็นคือหมอลำขอหรือหยังอ่าบอก <laughs> อีหยังจังซี่น่ะนะเออกะมันอยู่ในคนอยู่ในพื้นที่ตรงนั้นหรืออีหยัง ไม่รู้สิ ก็ไม่รู้ว่าเด็กทุกวันนี้มันคิดยังไงว่าว่าต่างๆแต่ว่ากับบางเทื่อหัวหน้าเพิ่นก็บ่กล้าบอก อืมเพราะว่าบางเทื่อบอกไปแล้วมันกลับเป็นสิทธิส่วนบุคคลของเขาตอนนี้แม่แม่เว้าใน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 ทัศนคติของแม่ก็คือว่า มันมันจะเป็นคะแนนให้เธอหลายๆอย่าง บางเทื่อโพดบักอื้อบักโตนเกินไปโพดขอนั่นขอนี่แฟนเพลงเกินไปบัดที่นี่ แม่เชื่อว่าอ่าการการการให้คะแนนของหัวหน้าหรือการที่จะหยิบยื่นบทให้ต่างๆบางครั้งเขาไม่ได้มาดูที่ที่ที่ความต่างๆบางทีเขาเบิ่งที่ เจ้าไล่สดเจ้าโพสหรือเจ้าหยังความเคลื่อนไหวของเจ้าเนี่ยมันมันจะออกจากอันนี้ได้แม่ว่าในในความคิดของแม่นะ อืม แม่นบ่ล่ะ บัดนี้ที่ไหนฮะอันนั้น คิดเล็กเล่นเล่นเล่นเนาะ ทายแต่ลูกกางเกงในลงไปพ่อในทวิตแน่ไปพ่อในนั่นนู่นนี่แน่ว้ายเอากะลีไม่เป็นพระเอกดีค่ะบ่ได้คนก็ขึ้นไปต่างๆนานาได้ลูก เข้าใจบ่ถามว่าแม่อยากเขียนบ่เหลือเกิน <laughs> หมอลำซุมื้อเนี่ยเป็นหมอลำขอไปแล้วแม่นเว้าอีกกระตืออันนี้เป็นเล็กๆนะลูกนะ เออบัดนี้ก็ว่าเป็นหยังหัวหน้าจังต่างๆคือบ่เบิ่งเจ้าของโพสต์แหน่มันจะ เข้าใจอยู่นะเป็นเฟซส่วนตัวนะ แต่บางเทื่ออันใดมันก็ห้ามบ่ได้ดอกมันก็คนต่างกัน โดยความว่าซุมื้อนี่ ทุกคนทุกคนให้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 เกียรติ เฟซบุ๊ก นี่เป็น นี่นี่เป็นนี่เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตแล้วกูทำอะไรก็ได้เรื่องอ่า เรื่องในเฟซของกู ก็บางเทื่อมันก็ส่งผลถึงหน้างานส่งผลถึงตัวเจ้าของบางครั้งโพสต์เล็กๆมันบ่งบอกถึง ถึงความต่างๆเด็ก นี่แหละเป็นคะแนนหนึ่งที่ที่ ที่หัวหน้าหรือผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นเบิ่งแล้วเออบ่ควร เออต่างๆนานา อีหยังเพิ่นสิมีความคิดของเพิ่นดอกเพิ่นเป็นหัวหน้าเพิ่นอยู่เพิ่นอยู่สูงกว่าเฮาอ่ะ อืม เพิ่นลงทุนปีนึงเป็นสิบ สิบล้านในหัวหน้าวงใดก็ได้เพิ่นก็ต้องแนมเล็งเห็นว่า อีหยังจะเหมาะจะควร อืม คัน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 อดบ่ได้อีหลีก็ให้ drop drop ลงซะแม่ว่า อืมคันแม่เป็นหัวหน้านี่คันว่า ลูกน้องในวงพร้อมที่สมมุติคิดเด้อสมมุติเฮาเป็นหัวหน้าจังซี่ หมอหนึ่งนี่อู้อยากปั้นมันเป็นพระเอกแท้ว่ะ อ่าบัดนี้นี่ฮู้ท้าวนั้นฮู้แล้วว่าเจ้าของสิได้เป็นพระเอกหรือได้รับบทขายของแล้วบัดเนี่ย คนแม่งโซ่แต่กางเกงในเอียงแล้วก็โพสต์ต่างๆนานา เจ้าเป็นหัวหน้าเจ้าสิคิดจังไดเจ้าสิ drop ลงบ่ เจ้าสิมีความอีหยังจังไดจังซี่นะเข้าใจอยู่ดิแล้วก็หลายๆคนที่ถูก ถูกเท ถูกเทเพราะว่าโพสต์ต่างๆนานา บ่แม่นแต่หลายๆหลายๆวงเลยล่ะ คิดเอาความใจเพิ่นใจโตคิดเอาความมา เฮาเป็นหัวหน้านี่แหละคนเฮาเป็นคนเบิ่งหรือต่างๆแล้วเปรียบเทียบหมอลำแต่กี้จังสมัยแม่ยกโกอยู่ก็บ่ได้อยู่วงใหญ่ก็อยู่เฉลิมพลจังไอ้แหล่ไอ้วิเชียร พ่อใหญ่ซ้ำหมู่นี่ พวกต่างๆนี่เพิ่น ก็สิไปในแฟนเพลงแฟนคลับนี่มันยากยากเด้พี่น้องเพิ่นเคียมเพิ่นมีความอันนั้น ของเพิ่นเด้ อืม บางคนมันแฟนคลับบางคนนี่มัน ห่วย มานำจนจน จนเบิดหน้าเป็นธงผู้ใดมันสู้มืออันนี้คือหมอลำแท้มันสู้มือนี่บ่ อืม บางคน น้ำหอมขวดเดียวก็ได้แม่นบ่ล่ะ เพราะมันเป็นอิหยังที่ล่อหลอกความอยากต่างๆนั่นแหละกะให้ คือว่านั่นแหละให้ให้ให้เกียรติชุดเพชรให้ให้เกียรติขนตาให้ให้เกียรติ อ่าให้ให้เกียรติเวทีที่ตัวเองยืนอยู่นะ ในความคิดของแม่เป็นจังซี่เด้ อืมอันที่ว่าเจ้าสิไป นั่นนู่นนี่แล้วก็ได้ชุดเพชรงามๆหรือต่างๆมาใส่หรือหยังหรือได้รถได้บ้านอะไรกันก็แล้วแต่เจ้าคิดให้เป็นนะนะ ทำให้เป็น แล้วมันก็มีหลายๆคนที่หายจากวงการนี้ไปเพราะว่า หลงในลาภยศสรรเสริญว่าเจ้าของได้แล้ว ก็เศร้าเลยทิมโมนี่ไปเลย จนจนลืมว่าตัวเองมาจากที่ไหนแต่ก็มีหลายๆคนได้ดิบได้ดีละกา ยังบ่ถิ่มฮีตข้องเก่าอันนี้ก็น่าสรรเสริญบางคนเพิ่นเกินไปกับการที่อันนั้นโพสต์หน้าเฟซละขาย ขายของของเพิ่นน่ะนะอืม อันนี้ว่าในนามของอ่าคนเบิงแล้วก็เป็นเป็นผู้เฒ่าผู้หนึ่งในในวงการหมอลำ อ่าถ้าคิดว่าเป็นศิลปะมันก็คิดให้เป็นศิลปะมันก็เป็นศิลปะ นะคะ ต่อบางคนนั่น คือขายของแล้วก็ หวังเอาเงินเอาทองหรือหยังมันมันเกินไปกว่านั้นนะนะคะ นะคะอันนี้บอกแกก็แดนเซอร์เด้อค่ะเอ้าถ้าคอยเป็นแดนเซอร์คันแดนเซอร์ใส่แต่อันนั้นพระสินตีนจงมาฟ้อนตอนย้อนตะตอนย้อนตะตอนย้อนตอนย้อนตอนย้อนแต่แต่เพลงแรกของเพลงสุดท้ายคอยกับบ่เบิ่งคอยไปเบิ่งล่ำหน้าไฟดีกว่าค่ะเออบางคนเพิ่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 นขายของเพิ่นเออแต่แต่กางเกงในขายหยังที่ว่าบิวจน จนจนเกินความงามของการที่ว่าเป็นหมอลองหมอลำด้วยความจุดประสงค์ว่าเจ้าขายอีหยังเนี่ย เอออาจจะมีบ้างเล็กน้อยเพราะคนอยาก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 สัมผัสตอนบางทีมันเกินไป มันเกินไปจนแบบว่าอหย่างวะ ตัวคันเรื่องที่เพิ่นมาฟ้อนแดนเซอร์นั่นมันก็ต้องใส่บ้าวิวเป็นธรรมดาค่ะ <laughs> ก็บ้าวิวเป็นธรรมดาคันใส่ผ้าสิ้นตีนจงมาตอนย้อนตาตอนนี้แม่ก็ไปเบิ่งล่ำหน้าไฟจะบ่ม่วนกว่าบ่ได้บุญพร้อมเนาะ คันเป็นหมอลำที่เพิ่นเป็นอ่า เพิ่นเป็นมืออาชีพอีหลีเพิ่นก็บ่เฮ็ดได้ลูก ส่วนมากจะเป็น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  เป็นผู้ที่ว่า เป็นหมอลำน้อยอ่ะ อืม ที่ว่าหวนมาในในในหมอมันแมนส่วนมากก็เป็นหมอลำระดับผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นเพิ่นฮู้ช่วงเลยว่าควรอยู่อย่างไรควรทำอย่างไรเพราะถ้าเราเป็นหมอลำจริงๆเรามีอะไรที่จะโชว์เยอะกว่าการมาแก้ผ้าโชว์ ใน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 โลกโซเชียลนะบ่เกี่ยวกับหม่องเหตุการณ์ที่งานดิเหตุการณ์นี้อาจารย์มันก็ต้องใส่บาบบิวอยู่แหละเป็นต่างๆอันนั้นตัดประเด็นไปนะที่รักนะคนสวยรวยทรัพย์นะ เออ เออบางคนนั่นขายของจนเกินงาม ที่แบบว่าอาจจะรู้เท่าไม่ถึงการอาจจะเป็นช่องทางหนึ่งที่เขาจะได้แม่ยกแม่หยังไปยังสั่น อันนั้นกาอันนี้แม่ก็เลยฝากไว้ว่า ก็ให้อยู่ในในกรอบด้วยบ่แม่นว่าสิไป อันนั้นไปซะเรื่อยๆบางเทื่อกาบ ให้ให้ไว้หน้าไว้ไล่ หัวหน้าเพิ่นแน่อืมต่อบางคนเพิ่นก็เอาโซ่แต่ท่อนบนหรือหยังต่างๆเฮ็ดให้มันมีศีลนะค่ะแต่บางคนก็เลอะเทอะเกินไปจนจน ในทัศนคติของแม่เด้ต่อกันสิอคติก็แล้วแต่ค่ะ ส่วนมากสิมีแต่หมอลำน้อย อืมหมอลำน้อยหมอลำหัดใหม่ หมอลำที่แบบว่าโดยโดยยุคสมัยเฮาเฮากะเฮาก็เข้าใจอยู่เดะว่าหน้าตาเพิ่นดีเพิ่นก็อยากโชว์เป็นธรรมดาของเพิ่นนั่นล่ะ เพิ่นอยากโชว์อย่างหยังแต่ว่าในกรณีที่โชว์ ก็อยู่ในกรอบซะบางเทื่อนาย บางเทื่อชื่อนั่นล่ะก็ลงด้วยนามของคณะจังซี้มันข้อยว่ามันเป็นมันมันเป็นการบ่ไว้หน้าหัวหน้าปานใดเดะ อืมคันโชว์ก็โชว์ในกรอบของเจ้า ส่วนมากสิมีแต่หมอลำน้อยดอกหมอลำซุมเฮ็ดหน้ามาใหม่เสริมดังมาใหม่ เป็นหมอลำที่ตื่นคิดตั้นเขาก็ได้ใส่เพชรเป็นเป็นช่วงหากินของเขา อ่าเป็นช่วงฟิลขายอะไรของเขาอ่ะต่อคันเป็นระดับรุ่นเฮาหรือเจ้าข่อยเนี่ยเฮามีแนวสิขายอยู่ดอกคือเสียง คือคำเว้าคำจาที่เฮาอยู่เป็นแล้วในในวงการนี่เฮาเฮาบ่ได้ยากแต่ว่าอันนี้ก็คืออยากบอกอยากบอกให้ลูกๆที่ก้าวเข้ามาอยู่หมอลำ บางเทื่อเสียงดีเสียงดีแต่ว่า วาบหวิวหลาย ที่ต่างๆที่เว้าไม่ได้เบื้องต้นนั่นล่ะ แต่ว่าถ้าเจ้าได้ดีก็โอเคไปแต่ผลตอบผลผลที่มัน ผลที่มันอันนั้นมาน่ะมัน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 คิดเล็กๆนะคิดทีๆยำแหลกๆมันมัน มันมันมันอันนั้นอยู่นะแม่คิดว่านะ อืม มันก็เป็นสิทธิ์ของเจ้าแหละวะแต่ว่ากะก็เข้าใจว่าหมู่เจ้าจะคิดคือกันกับข่อย เออแต่ว่าอ่ะบัดนี้ยกตัวอย่างคัน คัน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 ถ้าเป็นถ้าเป็นเน็ตไอดอลอ๋อครับถ้าเป็น หมอลำ รุ่นใหม่ที่ที่ทำถูกต้อง แม่ยกให้เต้าหยองเด้กะกะกะ กะสมกับเพิ่นที่เพิ่น อันนั้นต่างๆคือการ present ตัวเองไม่จำเป็นที่จะต้องมาแบบถอดกางเกงในแล้วโชว์หรือ หรืออะไรที่ว่าบิวขนาดนั้นน่ะมันมีอะไรที่ให้โชว์เยอะมากมายก่ายกองอาจเจ้าจะจะรู้ถ้าไม่ถึงการเรื่องต่างๆก็ฝากฝากบอกไว้ สำหรับหมอลำรุ่นใหม่ที่จะเกิดขึ้นมา หรืออย่างต่างๆเล็กๆน้อยๆได้อยู่ตัวกันเป็น จนเกินงาม จนคันต้องอยู่ที่เจตนาของเจ้าว่าเจ้าถ่ายรูปจังสันมาหรือโพสอะไรอย่างนั้นเจตนาอะไรหนึ่งหาแม่ยก หรือจะเพื่อไต่เต้าหรืออะไรต่างๆนะคะต่อคันไปเป็นฟิวคือเต้าหยอง หรือหลายๆคนที่เพิ่นที่เพิ่นอยู่ในกรอบแต่สำหรับผู้ใดที่ อันนั้นต่างๆก็ให้ให้ให้ลดลงซะมันมันจะส่งผลถึงเจ้าใน ในในเส้นทางนี้ ตามสมควรอยู่นะ คันท้ายเลยครับเป็นศิลปะหรือโดนๆท้ายเทือหรืออย่างหรือหรือเป็นโปรเจกต์หรือเป็นอะไรนะอ่า บอบอบได้ว่าอันนี้คือเจตนาคือเป็นงาน อ่ะแต่ว่าคันเป็นแบบว่าอู้เอาซะเรื่อยๆอู้กูลงภาพนี่กูต้องได้ชุดเพชรใส่ล่ะอืมกูลงภาพนี่ต้องนั้นนี่ มันก็ต้องเบิ่งที่เจตนาของเจ้านำนะคะ นะคะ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  อืม แต่ว่ากะให้อยู่ในกรอบในหยังหลับเลือดตนหัวหน้าเพิ่นเข้าใจในในกรอบที่ที่แม่โยโกเว้าเนาะค่ะเนาะ <laughs> เข้าใจเนาะค่ะเนาะคันว่าเข้าใจก็ขอโทษขออภัยไปทางอื่นเด้อค่ะเด้ออันนี้เป็นทัศนคติของแม่ขอบคุณหลายๆค่ะ
ยิ่งใหญ่อลังการงานออนไลน์ สามสิบ มิถุนายน และ หนึ่ง กรกฎาคมนี้ ท่านจะได้พบกับคอนเสิร์ต Birthday ลำเพลินออนไลน์ที่กลุ่มปิดสาวน้อยเพชรบ้านแพง พร้อมชมศิลปินดังแห่งภาคอีสาน นำโดยสาธิตทองจันทร์
วันที่เอ้ยทำไมเลยคิดถึงเขาจัง เมื่อหมดความรักเห็นเขานั่งคุยใครนั้น
เดือนเพ็ญอำนวยพร
ฉันคอยฉันคอยรู้ไหมฉันคอยรู้บางคนหลังเขาคอย ตะวันลอยจะลาเขาพระสุเม
สมจิตบ่อทอง
สิบสี่กุมภาวันวาเลนไทน์ ของปัจจัยใจฉันมอบแด่เธอ
น้องใหม่เมืองชุมแพ
เปิดคำสิเว้า พ้องข่าวทางบ้านโทรมา
ลูกแพรอุไรพร
จดแค่จ้าวาสนาและบ่ได้ติดดาวแง่งเก่าเก่ารองเท้าบ่ได้ขัดมัน
ดอกรักดวงมาลา
มากล้าบอกใคร หัวใจมากมาเริน
สุดยอดลำซิ่งเน็ตไอดอลนุ่นธิดาพรสายรัก
ธิดาพรสายรักนักลำซิ่ง ดีจะยิ่งได้มันลำให้แฟนเห็นบนเวทีแห่งนี้เป็นที่เต้นเหนื่อยไม่
เออนุชาเด้าฟ้าปิด
รักแล้วจบคบแล้วจากเจ็บปางตายคนเสีย
และหมอลำหนึ่งในสยาม พร้อมชมศิลปินสาวน้อยเพชรบ้านแพงนำโดยพรภิรดี
ยาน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 เสียตัวให้ผัวเก่าผัวกกผัวเขาเคยเบาเคยแทงแต่กี้ยาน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 เสียตัวให้ผัว
แอนอรดี
บ้านใดส่องไฟแวบแวบบ้านใดส่องไฟแวบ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 ส่องฟ้าแวบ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 
วัดศิวดล
เสียงแค้นอายเสียงแค้นอายเป่าเป็นลายและเดิมมาลำลองยาว
เข็มกระพลชัย
สัญญาต้องจำให้แม่นตั้งแต่แฟนก่อนจะเข้าไปตีก่อนบทที่ขอบอกคนดีหัวใจตรงนี้มอบให้กับเยา
นุ่มโจยิมนิลยายแหลมยายจื้น
เพียง
พร้อมศิลปินสาวน้อยเพชรบ้านแพง อย่าลืมอย่าพลาด สองวันสองคืนเต็มๆ บัตรในราคา หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาทเท่านั้น ซื้อบัตรจองตั๋วกันได้ที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจหรือโทร ศูนย์หกหนึ่ง เก้าสามเก้า สามเก้าหนึ่งห้า รีบซื้อบัตรจองตั๋วกันได้เลย อย่าลืมอย่าพลาด
บ้านใดส่องไฟแวบแวบบ้านใดส่องไฟแวบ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 ส่องฟ้าแวบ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 ส่องฟ้าแวบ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  ได้เวลารวมพลขาประจำมาเป็นอาหารผู้ใดบ่มาเช็คอิน